เปิดมาวันนี้คุยเรื่องเสื้อก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ นี่เป็นเสื้อลิเวอร์พูลเวอร์ชันแฟนบอลค่ะ ราคาย่อมเยามากๆ ใครที่สนใจลองดูได้ที่ซูเปอร์สปอร์ตทุกสาขาหรือว่าช่องทางออนไลน์นะคะ จะบ้านส้มบ้านม่วงอะไรก็ว่าไป เพราะเขาบอกว่ามีโค้ดลดด้วย ตรงนี้ไม่มีโลโก้ Adidas นะคะ ไม่มี สาม แถบตรงนี้ค่ะ เนื้อผ้าก็แตกต่างกันแต่ใส่แล้วสบายมากๆ แล้วก็พร้อมลุยจริงๆ ตัวนี้นี่ใส่นอนเนี่ยชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวโลโก้ตัวลายปักอะไรมารบกวน เอาเป็นว่าใครสนใจลองไปดูได้ มีทั้งแบบเหย้าและมีทั้งแบบเยือน แต่แบบเติร์นยูยังไม่แน่ใจว่าเขาจะทำเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า และเช่นเคยฝากกันไว้ด้วยนะคะ เน้นย้ำกันค่ะบ้านดำถึง ห้าหมื่น เมื่อไหร่เราจะได้มาร่วมสนุกลุ้นของขวัญกัน เช่นเดียวกันกับในบ้านแดงนะคะ ที่เพิ่งครบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Subscribe ไปขอบคุณทุกคนมากๆเลย ฝากติดตามกันได้เหมือนเดิม ถ้าเกิดถึง สามหมื่น Subscriber เมื่อไหร่นะคะ ก็จะมีของขวัญมาด้วยเช่นเดียวกัน ฝากติดตาม ฝาก support กันในทุกช่องทางด้วยนะคะ โอเค วันนี้ที่จะมาคุยกัน พอเรากางตารางโปรแกรมของลิเวอร์พูลดูแล้วเนี่ย อือหือ ชวนคิดเหมือนกันเกมที่ลิเวอร์พูลไปเยือนที่เทิร์ฟมัวร์นั้น นี่คือหนึ่งในโปรแกรมการแข่งขัน เจ็ด นัดที่กำลังจะเกิดขึ้นใน ยี่สิบ วันจากนี้ตกใจไหมล่ะ ฟังดูแล้วมันน่าตกใจนะคะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยลิเวอร์พูลต้องเล่นถี่ๆทุก สาม วันยุ้ยไล่ให้ก่อนว่าโปรแกรมลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร หลังจากเยือนเบิร์นลีย์มาแล้วนะจะกลับมาเล่นในบ้านยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์เจอแอตเลติโกมาดริดหลังจากนั้นจะเล่นเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้พบกับเอฟเวอร์ตันในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หลังจากนั้น สาม วันถัดมาค่ะ มีโปรแกรมคาราบาวคัพเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนี่เชื่อว่าน่าจะเป็นโปรแกรมเดียวที่พอจะหมุนเวียนผู้เล่นได้นะคะ แล้วไปเยือนคริสตัลพาเลซต่อในเกมพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน บินไปอิสตันบูลพบกับกาลาตาสรายในวันที่ สามสิบ กันยายนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปิดท้ายด้วยบิ๊กแมตช์ในบ้านสำหรับพรีเมียร์ลีกกับเชลซีในวันที่ สี่ ตุลาคม ก่อนจะเบรกโปรแกรมทีมชาติฟีฟ่าเดย์แล้วกลับมาวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สี่ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านแอนฟิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองค่ะ เอาเรื่องทีเดียวค่ะ เจ็ด เกมยุขออนุญาตเริ่มนับจากเบิร์นลีย์แล้วไปจบที่เกมเชลซีนะคะ นี่จะเป็นปริศนาสำคัญของอาร์เนอร์จะถูกทดสอบอย่างจริงจังค่ะ เรื่องนี้เนี่ยหลักๆเลย สาม ปริศนาเนี่ยเอามาจากคุณเกรกอีแวนจาก The Athletic นะคะ แต่มันก็มีบางอย่างเหมือนกันค่ะที่ยุ้ยไปเพิ่มเติมแล้วก็เสริมมาฝากทุกคนรวมถึงการกางโปรแกรมเพื่อให้เราได้ดูและได้คิดไปด้วยกันว่าเกมไหนที่อาร์เนอร์พอจะ rotation ได้บ้างค่ะ มาดูกันก่อนเลย ข้อแรกอาร์เนอร์จะเอาโซโบไปไว้ตรงไหน ตอนแรกเนี่ยเราตั้งคำถามกันจะไปไว้ตรงไหนคือจะไปอยู่มานั่งสำรองไหมจะถูกส่งลงสนามนาทีไหนดี ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าโดมินิกโซโบสไลจะได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็คขวา สาม จาก สี่ เกมแรกในพรีเมียร์ลีกค่ะ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย ทั้งในเกมที่พบกับนิวคาสเซิลและอาร์เซนอลรวมไปถึงลูกยิงสวยๆที่เกิดขึ้นในเกมเจออาร์เซนอลด้วยค่ะ เกมรับก็แน่นแถมยังดันเข้ากลางได้ในสไตล์คล้ายๆกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ด้วย โจทย์หลักๆเลยอาร์เนอร์เนี่ยจะเลือกอะไร ระหว่างเอาโซโบกลับมาเล่นกลางตามถนัด หรือจะใช้ในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไปในช่วงที่แบรดลีย์และฟริมปงนั้นสภาพร่างกายยังไม่ได้เต็มร้อย และท่าทีของอาร์เนอร์เนี่ยพูดถึงโซโบหลังเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยประทับใจมากนะคะ บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เข้าใจดีว่านักเตะลิเวอร์พูลควรเป็นแบบไหน ถ้าคุณใส่เสื้อตัวนี้คุณต้องทุ่มเททุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะถูกจับไปยืนอยู่ตรงไหนก็ตาม จริงๆเราเห็นบทบาทโซโบตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่เขาไปให้สัมภาษณ์นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าก็จริงๆตำแหน่งมันต้องวิ่งเยอะๆจริงๆเขาไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นความสุขของแฟนบอล ถ้าทำให้ทีมได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ และทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น เขาพร้อมที่จะเสียสละค่ะ เห็นไหมล่ะ กัปตันทีมชาติฮังการีอ่ะมันหล่อ มันหล่อทั้งหน้าตา มันหล่อทั้งจิตใจ ตอนนี้ฟอร์มยิ่งหล่อไปอีก ทุกคนบอกว่าแกอวยเกินไปแล้ว เราก็พูดเรื่องจริง เพราะอาร์เนอร์ก็ต้องหาทางออกให้เขาอย่างเหมาะสมค่ะ ไหนจะโปรแกรมหนักๆช่วงนี้ คือจะไปทู่ซีใช้ทุกเกมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ โซโบควรจะได้พักบ้าง คือตอนแรกเกมเยือนเบอร์ลี่เนี่ยยุ้ยก็มีความลังเลมากๆนะคะ เพราะดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่พอนึกถึงการเจอเบอร์ลี่ของสกอตต์ปาร์เกอร์ รวมถึงเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาเนี่ย แล้วในสถานการณ์ที่ลิเวอร์พูลยังไม่นิ่ง ก็เลยเชื่อว่าอาร์เนอร์น่าต้องจัดทีมชุดเต็มไปก่อน แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ พอคุณใช้โซโบไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นคุณจะทำยังไงต่อไหนจะเกมเจอเอเวอร์ตัน พาเลเชลซี และฟุตบอลยุโรปที่ต้องเจอกับอตเลติโกมาดริดและกาลาตาซาราย เริ่มเห็นความเหนื่อยของอาร์เนอร์อย่างแรกแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่สองค่ะ จะจัดการกับอเล็กซานเดอร์อีซักยังไงค่ะลิเวอร์พูลใช้เวลารอทั้งซัมเมอร์สุดท้ายได้มาในวัน deadline day หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่อย่างที่เราทราบกันดีว่าอีซักพลาดการเล่น pre-season ไปถึง สาม เดือนด้วยกันสภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์ เหมือนที่อาร์เนอร์ออกมาเบรกแฟนบอลล่วงหน้าแล้วว่า อย่าคาดหวังว่าคุณจะได้เห็นเขาลงเล่น เก้าสิบ นาทีทุกนัด เราซื้อมาสัญญา หก ปีไม่ได้เพื่อ สอง สัปดาห์นี้เท่านั้น แต่โจทย์ใหญ่เลยค่ะ จะจัดการอิซักให้เข้ากับทีมอย่างไร จะประสานให้เข้ากันกับอูโกเอกิติเก้ได้อย่างไร เพราะว่าทั้งคู่ต่างเป็นกองหน้าเบอร์เก้าธรรมชาติทั้งคู่ค่ะ โอเคในระยะสั้นเนี่ยอาร์เนอร์ก็ต้องเลือกเอกิติเก้ออกสตาร์ทอยู่แล้วถูกไหมคะ และให้อิซักเป็นตัวเปลี่ยนเกม เพื่อค่อยๆสร้างความฟิต ส่วนในเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตันก็อาจจะเป็นโอกาสให้อิซักได้ลงสนามเคาะสนิมกันหน่อย เพื่อที่จะได้เริ่มต้นโดยที่ไม่กดดัน แล้วก็จะส่งผลดีเป็นทางจิตวิทยาที่ดีของอิซักด้วย ส่วนในเกมใหญ่กับเอเวอร์ตันและเชลซีเนี่ยอาร์เนอร์อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ มันคือหน้าที่ความคมของกองหน้านั้นต้องถูกทดสอบในเกมเบียดบี้กันแบบนี้ และอาจจะไม่ได้เป็นเวทีเสี่ยงมากพอที่ทำให้เขาต้องลงเล่นกับสภาพร่างกายที่เขามี เราเห็นเลยใช่ไหมคะว่าในเกมที่เจอกับเบอร์ลี่เนี่ยไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะคะ แล้วอาร์เนอร์เป็นคนที่ให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องสภาพร่างกายค่ะ อย่างเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยโอ้โหกว่าจะเห็นกลับมาลงเล่นได้ก็ดูสิคะว่าต้องใช้เวลากันอยู่พอสมควรทีเดียว ส่วนใครนะคะสงสัยว่าเสือสองตัวจะอยู่ในถ้ำเดียวกันได้อย่างไรนะคะ อย่างอิซักและเอกิติเก้จริงๆอ่ะยุ้ยมีปักเอาไว้แล้วนะคะ ข้างบนอยากให้ไปติดตามกัน คนดูเพิ่งจะ สองหมื่น กว่าเองนะ แต่ยุ้ยตั้งใจทำมากๆนะคะ เพราะว่าไปถอดสมการทั้งหมดเลย ทั้งนั้นที่วันนั้นอีซักยังไม่ได้มาอยู่ร่วมทีมกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำไป แต่ว่าในสมการนั้นนะเขาได้คิดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยุ้ยเอามาจาก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็น บี บี ซี ว่าผู้เล่นของลิเวอร์พูลจะเล่นได้อย่างไรบ้างในตำแหน่งของแผงเกมรุกค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ ในกรณีนี้ที่จะเป็นไปได้เนี่ย ใครจะต้องไปนั่งมานั่งสำรองด้วยนะคะ เพราะวันนี้เราต้องยอมรับนะ ปีกซ้ายกับขวาเราเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งคู่เลย ทั้งโคดี้กักโปและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ มันมีโอกาสไหมถ้าเกิดว่าอีซักได้ลงสนามไป ทางโคดี้กักโปก็จะต้องถูกเบรก แต่กักโปเองเนี่ยโอเคต่อให้ชอบได้บอลแล้วเลี้ยงตัดเข้าใน ไม่ค่อยฟังลายกลุ่ม ไม่ค่อยอ่านสื่อสารเชื่อมจิตกับน้องเคอร์เคสสักเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งกับเพื่อนร่วมทีมก็ตาม แต่สิ่งที่เราเห็นคือผลงานการทำประตูและแอสซิสต์ของโคดี้กักโปก็ยังคงมีอยู่ทั้งในนามสโมสรและทีมชาตินะคะ ทีนี้มันก็ต้องดูแล้วล่ะว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งมันนำมาสู่ประเด็นต่อมาคือการ rotation หนึ่งในสิ่งที่อาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์และพูดมาตลอดเลยนั่นก็คือการ rotation ที่ไม่เพียงพอ เขาเลือกใช้ผู้เล่นหลักเพียง สิบห้า คนเท่านั้นทำให้ทีมล้านและพลาดทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกและคาราบาวคัพในช่วงโค้งสำคัญนี่เลยค่ะ flashback กลับไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลต้องตกรอบนะคะให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงคือไปแพ้ในเรื่องของการดวลจุดโทษถูกไหมคะ เกมมันยื้อต้องเล่นยาวๆ แถมการเจอกับนิวคาสเซิลในสภาพร่างกายที่ไม่ไหวแล้วนิวคาสเซิลวันนั้นก็เล่นดีจริงๆ ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องเปิดมาด้วยการได้รองแชมป์คาราบาวคัพไปนั่นเองค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยมันน่าคิดนะคะว่าสถานการณ์มันแตกต่างออกไป เพราะขุมกำลังของลิเวอร์พูลมันลึกกว่าเดิม เวียสช่วยมาเพิ่มคุณภาพในเกมแดนกลาง แนวรับมีสองตัวเลือกต่อหนึ่งตำแหน่งกองหน้ามีทั้งอีซักและเอกิติเก้คำถามใหญ่คือความกล้าของอาร์เนอร์ค่ะ จะกล้าใช้ความลึกนี้จริงๆแค่ไหนในโปรแกรมที่แน่นแบบนี้ ถ้าเท่าที่ดูนะคะ เกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันในคาราบาวคัพนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการ rotation แบบยกชุดไปเลยค่ะ เอ็นกูโมฮาเคียซ่าลงสนามไปเลย ส่วนเกมลีกกับพาเลซที่คั่นกลาง ระหว่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองนัดใหญ่ก็จะเป็นอีกหนึ่งด่านค่ะ กลายเป็นจุดที่อาร์เนอร์ก็ต้องคิดให้รอบคอบเหมือนกัน เพราะว่าการจัดทีมผิดเพียงเล็กน้อยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสามรายการแบบโดมิโนอย่างช่วยไม่ได้ เริ่มเห็นงานหนักของอาร์เนอร์แล้วใช่ไหมคะ ก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ดีนะ เพราะปัญหาที่ว่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยปัญหาการบาดเจ็บหรือความขาดแคลน แต่มันเกิดจากการที่ลิเวอร์พูลมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้น มันคือสามสิ่งที่อาร์เนอร์ต้องพิจารณาให้ดี แล้วอาจจะเป็นปัญหาที่ทททคือต้องทำทันทีนะคะ จะหาตำแหน่งที่ลงตัวให้โซโบยังไง จะจัดการอิซักและเอกิติเก้อย่างไร จะดึงฟอร์มฟลอเรนเวียจัดการกับโคดี้กักโปรวมถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างไร rotation อย่างไรไม่ให้ซ้ำรอยกับปีที่แล้ว และบททดสอบปีนี้ก็ถือว่ามาเร็วกว่าที่คิด เจ็ด เกมยี่สิบ วัน อันตรายไม่อันตรายงานนี้บอกตรงๆไม่สามารถดูได้ผ่านโปรแกรมอย่างเดียว เพราะนี่คือซีซั่นที่สองของอาร์เนอร์ในทุกเวทีเขาเห็นฝีไม้ลายมือแล้ว แล้วรู้เลยว่าเขาเตรียมแผนมาเป็นอย่างดีในการรับมือกับลิเวอร์พูลและแฟนบอลอย่างเรา ก็ต้องรอลุ้นกันไปเหมือนเดิม ยาดมพร้อมไหมคะ ยาหม่องพร้อมไหมคะ ยาหอมพร้อมไหมคะ คิดว่างานนี้ได้ลุ้นกันอีกเช่นเคย ทุกคนล่ะคะ คิดยังไงบ้าง อะไรจะเป็นโจทย์หลักๆของอาร์เนอร์ในการต้องแก้ไขปัญหา อะไรที่พวกเรากังวลอยู่ กับโปรแกรม เจ็ด แมตช์ใน ยี่สิบ วัน นี่ผ่านไปแล้ว หนึ่ง แมตช์นะคะ ยังเหลืออีก หก แมตช์ให้เราต้องได้ลุ้นกันต่อค่ะ